ว้ายเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคะ เดี๋ยวตกใจหมดเลยแหมทำเอาสักขนลุกขนพอง ว้าวความทรงจำของลีโอแม่ทำ skin ฉันเนี่ยดูจมไปเลยแต่ดีนะมีกระเป๋าข้างหลังอยู่นะก็เลยดูไม่จมมากนะคะ เดี๋ยวเราไปค้นหาสมบัติกันดีกว่านะ แต่ว่าฮันนี่สิจะอยู่ไหนเราขอแบบวิ่งวิ่งไปก่อน จริงๆอยากวิ่งเป็นตัวใหญ่นะคะเพราะว่าจะได้เร็วๆแต่วิ่งเป็นตัวเล็กเนี่ยมันก็ก็ดีเหมือนกันนั่นแหละเออ ฮันจะได้ไม่เห็นเรานะคะ อ่าเขาอยู่ฟากโน้นเลยอยู่กับ Smiley Face นะคะสู้ๆนะเป็นกำลังใจอยู่ใกล้เครื่องปั่นพอดีเลยอะ เยี่ยมเลย เราก็ขุดตรงนี้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาไปใส่เครื่องปั่นแล้วละกันเนาะแล้วคือแบบ เครื่องประดับนี้มันน่ารักมากนะคะแพลวเล่นมาสองตาแล้วก็เลยชินแต่ตอนแรกที่เล่นเนี่ยก็คือแบบโอ้โหว้าวกรี๊ดแตก น่ารักเวอร์เพราะลืมไปแล้วว่าเครื่องประดับเป็นยังไง เอองั้นแพลวขอปั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกันเนาะ เราจะกักไว้ทำไมก็ไม่รู้แล้วให้ดู skin นะคะคุณผู้ชม skin นี้เนี่ยไม่เคยเอามา review เลยนะแต่ดูสิคะตรงกระเป๋าของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นเหมือนกับมีบ้านตุ๊กตาด้วยแล้วก็ชั้นวางหนังสือนะคะน่ารักมากเลย เอออยู่ไหน โอ้โหไวโอลินเนี่ยฉันชอบมากเลยกระเป๋ามันคือดีอะและตรงแอนิเมชันที่ห้องลองเสื้อนะคะก็ดีเช่นกันค่ะสวยมากๆเลยอ่ะงั้นเธอก็ปั่นไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยไปหาสมบัติก่อน review ไปเลยตรงข้างหน้าตรงนั้นนั่นแหละ ไปตรงๆเออเออใช่เพื่อนไปไปช่วยเลย คนนั้นหมอใช่ไหมหมอเหมือนจะไปช่วยนะคะ อยู่อยู่ใกล้ๆนี้อีกนิดนึงเดี๋ยวเราเนี่ยสมทบทุนปั่นเครื่องใกล้ๆตรงนี้ให้เองนะแต่ก่อนอื่นขอหาสมบัติก่อน review เครื่องประดับนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะคุณผู้ชมชอบอ่ะใครมีเครื่องประดับนี้หรือใครมี skin นี้นะคะก็มาอวดกันได้นะคะแพลวชอบมาก เอาน้ำหอมกดน้ำหอมไม่ทันเหรอ ไหวไหมนะ มีท้ายก็ไหวอยู่แหละ ฉันก็พยายามทำหน้าที่ปั่นอยู่นะ โอ้อันนี้อีกนิดนึง โอเค ไปต่อกันที่เป้าหมายต่อไปเหมือนตัวนี้เนี่ยมันจะเก็บสมบัติได้อยู่สามครั้งนะคะ ก็เก็บให้มันครบไปเลยแล้วกัน แถวนี้ปะ น่าจะอยู่ตรงนี้เจอละ นี่อีตัวเล็กๆเอ้ยมันบังไอ้อันนั้นอะโอเคไม่บังแล้วนะ เพื่อนตุยเย่เดี๋ยวฉันไปช่วยเองก็ได้นะ หรือยังไงหรือให้ฉันปั่นนี่นะคะก็ดูเอฟเฟกต์ skill ไป แบบน่ารักอะ น่ารักไม่ไหวแล้ว อ๋อเพื่อนตุยเย่แล้วนี่หว่าลืมดู ปุ๊บ วิ skin อะไรอะเธอเป็นผีเหรอ เยอะ เอ้า เดี๋ยวรอดได้ไงกูรอดได้ไง แลกกันเฉยเลย เพื่อนอีกเครื่องนึงตั้งใจถอดรหัสนะ เราเนี่ยช่วยเพื่อนไปร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ สามรอบรอบละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอออย่างน้อยก็มีประโยชน์อยู่นิดนึง มาแล้วอย่าอย่าสิเราแม่ แม่ อย่างนั้นจะดีเหรอ ไป ข้ามหน้าต่างไปอีกหนึ่ง step นะคะ แพลเอา perk ช่วยมานะคุณผู้ชม แล้วคิดผิดหรือเปล่าที่มาทางนี้ โอ้เพื่อนเล่นไม้ไปแล้ว เหมือนชีวิตมันจะจบลงตรงนี้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ อือหือ อือหือ ป้าอย่างนี้ เดี๋ยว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 ใจเย็น เน่เน่เน่แหมคนเรานี่เนาะ คนเรานี่นะ เตรียมเครื่องแล้วเหรอ เอาเลย ตั้งใจตลาดเลยเพื่อน เอาเลย เอารอด แหมอยู่ตรงนี้ ท้อเลยท้อเลย โอเค เยี่ยมมาก คราวนี้ก็ให้เขาไปตามใครก็เรื่องของเขานะ แต่อย่าตามผมได้ไหม ตามกู ไม่ตามผมจะตามกู เดี๋ยว อ๋อ ตานี้ฉันต้องสังเวยชีวิตใช่ไหมนี่ มันไม่ทันลงนี่ เดี๋ยวใจเย็นนะน้ำหอม เขามีตาแดงค่ะ สุดท้าย เพื่อนก็ไม่สามารถช่วยฉันได้แถมมาตายอีก ไม่นะ ลาก่อนล่ะน้ำหอม เดี๋ยวเราไปหาสมบัติกันก่อนดีกว่าจ้า อ้าหานมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยเว้ยเฮ้ย หยุด ส้มหยุด แม่สีตังก็หยุดไม่ได้หรือเปล่า หายไปแล้วนะคะ โอ้โห แม่งู ทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะก้มหน้าก้มตาอยู่ได้หลับอยู่เหรอ เดี๋ยวเรามาหาของกินกันดีกว่านะคะ ขุดคุยดินเพื่อหาของกินตรงนี้ โอเค ไม่ได้สร้างกาฝากกับเรานะคะ แต่ว่าอยู่ใกล้ตรงนี้มาก ตรงนั้นไง อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง ให้ฉันได้หาสมบัติให้มันแบบจบๆไปก่อน โอเค ผู้ล่าอยู่ใกล้เธอ เดี๋ยว ให้โชว์เครื่องประดับสวยๆก่อนไม่ได้หรือไง เออ <laughs> ผ่านหน้าไปเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่ผ่านหลังไปเมื่อกี้เลย แหม ตกกระจายหมดเลยน่ะ เดี๋ยวเราปั่นเครื่องก่อนนะคะ ให้เพื่อนแบบโดนโดนตีไปก่อน ปั่นเอาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยแล้วกัน ทีแรกนะคะ โดนไปแล้ว skin นี้มันแบบน่ารักมากเลยอะชอบอะแพลชอบไอ้ตรงกระเป๋าข้างหลังที่ที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชม ไม่รู้จะบอกว่าชอบแบบบอกชอบกี่ที ว้ายเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคะ เดี๋ยวตกใจหมดเลย แหมทำเอาสักขนลุกขนพอง ไปหาสมบัติก่อนได้ไหม จะ review เครื่องประดับเออจำไว้นะคะหลุมอยู่ตรงนี้หลุมอยู่ตรงนี้ทางลับอยู่ตรงนี้เออเพื่อนล้มไปแล้วนะคะ แต่ว่าเหลืออยู่เออสองเครื่องนะคะ น่าจะทันอยู่นะคุณผู้ชม ใครจะไปช่วยฉันต้องไปช่วยหรือเปล่าตรงนี้ อ่า เพื่อนไปช่วยนะคะ คนหนึ่งเลิศมากค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเพื่อน โอเคได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เครื่องตรงนั้นก็กำลังคืบหน้าอยู่นะคะ สร้างกาฝากไว้กับตรงนั้นแล้วเรียบร้อย แม่งูเอ๋ยเยอะไปไหน ลูกงูเอ๋ยเนี่ย โอ้ น่าจะเตรียมได้นะคะเนี่ย เตรียมได้แน่นอนแหละ ดู skin ไปคุณผู้ชม ของชิ้นโปรดของแพลก็คือไอตัวกระเป๋าข้างหลังนี่แหละ แม่งน่ารักมากเลยอะแต่ว่าอย่าถามว่ามันเกาะอะไรไว้เนี่ย อ๋อ อันนั้นมันเป็นสายเป้ใช่ไหม ดีชอบเวอร์ อ้าว แก้คำสาปอยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะ อยู่ไหน อยู่ไหน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวแพลไปรอที่ประตูนะ อ้าว จุดได้เหรอ เขาอาจจะคอคุยกันก็ได้มั้ง นักบวชหญิงโดนไปแล้วอะ เราคงช่วยอะไรเธอไม่ได้ ประตูใหญ่เปิดแล้วจ้า เย้ ดีใจจังเลย ตานี้ไม่ตายแล้ว แต่ว่ายังหาสมบัติไม่หนำใจเลยอะเราจะไปทำคอนเทนต์ดีไหมคะ อุ้ยไม่เอาดีกว่า สามคนนี่แหละชนะและออกไปเลย เอาละค่ะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย